สำหรับท่านที่สนใจ ประวัติของ สาลีวหารนะคะสำหรับท่านที่สนใจประวัติของเพชรพัฒน์หรือสาลีวหารเนี่ยให้กดเข้าไปดูที่ ใต้คลิป อันที่จริงนะคือ ประวัติพญานาคอินเดียเนี่ยคลิปที่เกี่ยวกับประวัติของพญานาคอินเดียเนี่ยเอ๋ทำลง YouTube มา หลายครั้งแล้ว เอ๋ทำคลิปประวัติ ของท่านเพชรเนี่ย ลง YouTube เนี่ย ตั้งแต่ปีตั้ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด น่ะคือเอ๋ทำคลิปเกี่ยวกับพญาเพชรพัฒน์เนี่ยลง YouTube เยอะมากสำหรับท่านที่สนใจอยากจะดูอยากจะรับฟังเนี่ยให้กดเข้าไปดูข้อมูลที่ใต้คลิป เข้าไปดูที่หน้าช่องแล้วไปที่ playlist สำหรับท่านที่สนใจอยากจะ รู้ประวัติพญานาคเนี่ยให้กดเข้าไปดูข้อมูลที่ใต้คลิปนะคะ ให้กดเข้าไปดูข้อมูลที่ใต้คลิปอะเพราะว่าเอ๋ทำประวัติพญานาคอินเดียไว้หลายท่านน่ะ ประวัติ ประวัติของพญานาคอินเดีย ประวัติของเทพบางท่านเนี่ยคือเอ๋ทำเป็นคลิปมาไว้เยอะค่อนข้างเยอะท่านใดที่สนใจก็ให้เข้าไปดูที่ใต้คลิปได้ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ